ก็ใส่เลย
ผมว่าเต็มปากมันไหลปานนั้น
มันยังประมาณห้าโลเนี่ย
โอ้โห โอ้
บ่ใหญ่ปานใด
เอ้ยปานใดก็สี่โลอย่างอยู่ แต่ว่างัดงัดบ่ขึ้นน่ะสิบสองยี่สิบห้างัดบ่ขึ้นเลย โอ้ยบ่เข้าบ่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่เดี๋ยวบ่บ่คือบ่คือบ่คือ
อุบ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 
บ่คือบ่คืออุ้มอุ้ม อย่าฝ่าจับสายเด้อระวังมันดีด
ไปไป
เดินเดิน
ไปไปไ
มีอยู่หาหกเนาะ
นี่
ป
มีอยู่หา
ว่าหาก็หกพู้นแล้วเนี่ย
โอ้
อืม
เอาเอาได้อุ้มเอออุ้ยแก้วบ่
เบ็ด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 
แก้วบ่
บ่บ่บ่
คือยังเสียงแก้วเดี๋ยวว่าท่าน
หิน หินหิน
เอาเด้อ
แม่มือ
เอ อบักนี่แหละดีดแห้งกว่ามัว
มันเข้าใส่ตัวเนี้ยโอ้ยมันบ่เข้าปากตัวเนี่ย
เข้าใจ
มีโทรศัพท์ได้บ่
บ่บ่
เข้าปาก
เข้าปากเข้าปาก
เข้าปากเปียดวงหนึ่งอยู่ปากนะ
เออเออเข้าปากเข้าปาก นี่คือเข้าปากเต็มปากเลย
มีมีหกกับเจ็ดอ่ะ
บ่ตกหาไป
อืม
บ่ตกหาบ่ตกหา ตายอีหลี <laughs> ว่าแล้วมันดีดนะมันหาวอะไร
เต็มปากครับเต็มปาก
สองขอเลยติ
ขอนึงมันดิ่น
ขอเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมปาก
ผมขอหนึ่งอยุชีพ
ระวังระวัง
ขอหนึ่งอยุชีพคุณ
โอ้ยเอาเอานี่ นี่น้อยไปเลย
<laughs> โอ้ขวดนมเปรี้ยวไหม
น้อยไปเลย
เมื่อทอปลาเลยวะ
ขวดละยี่สิบน้อยไปเลย